สวัสดีครับผม หลังเลิกงานก็เดินเล่นครับทุกคน แถวนี้เขาเรียกว่าเขต Chroy Changva นะครับ ก็ดูรอบๆตัวนะผมนะฮะ อันนี้ก็หมู่บ้านใหญ่ๆอยู่ข้างในกำลังสร้าง แล้วก็เป็นบ้านเป็นตึกแถวนะฮะ ที่นี่เขาเรียกว่าเป็น shop house นะครับทุกคน โซนนี้เป็นโซนที่อสังหาริมทรัพย์เนี่ย ตึกอาคารบ้าน ห้องแถวทุกอย่างขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็จะบอกว่าชีวิตเราต้องมีการมาดมฝุ่นควันบ้างนะจ๊ะ เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อน ข้างในแล้วจ้ะ เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ยาม เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านสวยๆอยู่ข้างในนะครับ นี่ข้ามเขตมาแล้ว ให้ดูนิดนึงก่อน นี่ เดี๋ยวพาไปดูอีก ใจเย็นๆนะทุกคน ใจเย็นๆก่อนเนาะ คือตอนนี้ฟ้าอากาศกำลังเป็นใจมาก คือฝนจะตก อากาศก็เลยเย็นลมพัดแบบ เย็นเย็นไปถึงใจเลยอะนะ คือดูทางเดินไป จริงๆอยู่ข้างนอกเนี่ยมันถนนเนี่ยมันดำกว่านี้นะ มันสวยกว่านี้นะ แต่กล้องโทรศัพท์มันเหมือนมันปรับแสงอัตโนมัตินะครับ นี่ จริงๆมันดำกว่านี้ ว่าฝนจะตกแล้ว ตอนนี้ก็มีเม็ดลงแล้วบดโดนตัวผม แต่เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านข้างในก่อนนะครับ กำลังเดินกลับที่พัก เพราะว่าเลิกงานแล้วก็แบบว่าเดินแบบ เดินเล่นๆ มาดมฝุ่น ดมควัน แถวๆ นี้ รอบๆ นี่ทุกคนกำลังจะมาถึงบ้านสวยๆ แล้วนะครับ ไม่บอกหรอกว่าเป็นหมู่บ้านอะไร ใครอยากรู้ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ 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 มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน ความสวยที่ เหมือนที่บอกนะ ถนนตรงเนี้ย ถ้าเป็นสีจริงๆ เนี่ย มันจะออกดำกว่านี้ แล้วก็มันทำให้ดูสะอาด ดูสวยนะครับ นี่ ตรงกลางก็จะเป็นสวนนะครับ นี่ ทางปั่นจักรยาน วิ่งก็ได้ นะฮะ อันนั้นเป็นรั้วนะ ข้างนอกก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง อีกโครงการหนึ่งนะครับ นี่ ให้ดู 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 เดินถอยหลังให้ดูนะ นี่ นี่ เวียนหัวนิดนึง <coughs> คือชอบมากเลยนะ ที่แบบว่ามีต้นไม้เยอะๆ เพราะต้นไม้มันให้อะไร ให้อากาศที่ดี ให้ออกซิเจนให้เราหายใจนะครับ ปอดเราก็จะปลอดโปร่งนะฮะ หายใจได้สะดวก สุขภาพเราก็ดีขึ้น ส่วนสีเขียวของใบไม้นั้นทำให้สายตาเราได้พักผ่อนนะครับ เพราะว่าเราอย่ามองจอสีฟ้า โดยเฉพาะมือถือเนี่ย อย่ามองนานนะครับ วิดีโอนี้ก็เลยว่าจะตัดจบแล้วนะครับทุกคน กลัวว่าทุกคนจะมองนาน จะดูนานไป จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้านะครับผม ก็ไปพักผ่อนนะ ทำงานแล้วก็ต้องพักผ่อนด้วยนะครับ หาเงิน แล้วก็ต้องรักษาสุขภาพด้วย สวัสดีครับ